านรัก ต่อกันด้วยใจพันพัววิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัวจะรักทูลหัวตลอดชาตินี้ ขอบคุณครับ
เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนั่นนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย รักกันแท้แท้แม่ทำได้ รักกันแทบตายเพื่อนน้องเพื่อนน้องไม่เคยคิดสักนิดนะจะผิดพอ ไม่เคยคิดสักนิดว่าตัวพอ จะกลายเป็นตัวหมอสะแรวแมวแอบขโมยปลาย่างทั้งที่รู้ โอ้ โอ้ แอบขโมยปลาย่างทั้งที่รู้ เจ้าของเขามีอยู่ซึ่งไม่ใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อน จนเกินไป แฟนมาบ้านที่ไร ให้ต้อนรับ ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟน ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟนเพื่อนก็แสนจะแสบแอบปูเสือให้เขานั่งเขานอนนอนในเกลือความเป็นเพื่อนไม่เหลือ แม้ เยื่อ ใย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่า
ไพเราะมากๆเลยนะคะ สมแล้วค่ะที่เป็นผู้ชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประเภทหญิงค่ะ
ชนะเลิศนะครับ
และประเภทชายด้วยนะคะ
อ่าน้อง ใช่ครับ ต่อไปนี้ครับก็จะเข้าสู่พิธีการอีกพิธีการหนึ่งครับที่ เป็นการ เรียกได้ว่ามอบรางวัลแก่ผู้
ถูกต้อง
ที่ประกวดชนะเลิศทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับขอเรียนเชิญท่านวิทูรัตน์ศรีนามครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานการมอบรางวัลผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประเภทชายครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับน้องที่ได้รางวัลชนะเลิศนะคะนั่นก็คือน้องภูมิสิทธิ์กุศล
ครับ
ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและใบประกาศนียบัตรค่ะ น้องท่านนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เพราะได้รับรางวัลจากหลายเวทีแล้วนะคะ
ใช่ครับ ได้รับถ้วยเกียรติยศนะครับพร้อมใบประกาศเกียรติบัตรครับ
สำหรับรางวัลต่อมานะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ นั่นก็คือนายปิยชน มินา ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท ถ้วยเกียรติยศ และใบประกาศเกียรติบัตรค่ะ
ครับส่วนรางวัล
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยนะคะ
ครับผมและนี่คือในรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ครับผมถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับ รองชนะเลิศอันดับสองครับได้แก่นายกฤษณพงศ์กึกขุนทศครับรับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศและใบประกาศเกียรติบัตรจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะสำหรับรางวัลที่น้องๆเขาจะได้รับไม่มีเพียงเท่านี้นะคะ เรายังได้รับการสนับสนุนของรางวัลสำหรับน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประเภททั้งชายและหญิงนะคะ ได้รับรางวัลจากร้านลิสาเบญจรงค์ค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านวิทูรัตน์ศรีนามครับต่อไปครับเป็นการมอบรางวัลการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งประเภทหญิงนะครับเรียนเชิญว่าที่เรืออากาศตรีดรบัญชาสำรวยรื่นครับ
ท่านจะเป็นตัวแทนในการมอบรางวัลในการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งประเภทหญิงค่ะ
ครับรางวัลชนะเลิศครับได้แก่นางสาวพนิชชาพานิชยกุลเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและใบประกาศเกียรติบัตรครับ
สำหรับรางวัลต่อมาค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง นางสาวสุพัชยารัตนใหม่ ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท พร้อมถ้วยเกียรติบัตรประกอบกับใบประกอบเกียรติบัตรค่ะ
ครับซึ่งทุกท่านก็จะได้รับถ้วยเกียรติยศและใบประกาศเกียรติบัตรทุกท่านนะครับ สำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่นางสาวภัทรพรอินมั่นครับรับเงินรางวัล สามพัน บาทครับพร้อมถ้วยเกียรติยศและใบประกาศเกียรติบัตรครับ
ค่ะและยังได้รับของรางวัลจากลานลิสาเบญจรงค์นะคะ ขอทวนผู้ที่ได้รับรางวัลอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับการร้องเพลงประกวดลูกทุ่งประเภทชายรางวัลชนะเลิศนั่นก็คือน้องภูสิทธิ์กุศลนะคะภูชิตกุศลนะคะภูชิตกุศลค่ะ
ครับ
และก็น้องที่ได้รับรางวัลการประกวดการขับร้องลูกทุ่งประเภทหญิง นั่นก็คือน้องพนิชยาพานิชยกุลค่ะ
ครับผมและรางวัลสุดท้ายนะครับนางสาวภัทรพรอินมั่นครับ ทุกท่านนะครับก็จะได้รับถ้วยเกียรติยศนะครับและใบประกาศเกียรติบัตรและถือได้ว่าน้องๆทุกคนนั้นเป็นอนาคตของชาติที่จะนำสู่เข้าวงการเพลงต่อไปครับ
ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ขั้นตอนของการถ่ายภาพนะคะ เพื่อเก็บไว้ในที่ระลึก <laughs>
ครับเป็นที่ระลึก ครับผม ครับผมชักภาพกันได้เต็มที่ครับผม
นะคะบรรยากาศวันนี้เย็นชุ่มฉ่ำทั่วล่าเลยนะคะ ในเขตตั้งแต่วันนี้ไปเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีพายุลมฝนเข้าในเกือบทุกจังหวัดในเขตภาคเหนือตอนล่าง
ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราลดอุณหภูมิทางความร้อนแรงของอุณหภูมิในขณะนี้ที่เหยียบสามสิบเก้า
ค่ะ
องศา สี่สิบ องศาในขณะนี้ก็ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำกันไปได้ในบางพื้นที่นะครับ
ค่ะแล้วก็เชื่อเลยพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็ต้องร้องเฮแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีน้ำฝนลงมาเพื่อจะมีน้ำในการอุปโภคบริโภคตลอดจนใช้ในการทำการเกษตรค่ะ
อ่า ครับผม
ค่ะขอขอบพระคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกสักรอบหนึ่งค่ะ และในลำดับต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ
ครับ
ในช่วงนี้เสียงหัวใจพี่มินต้องเต้นแรงมากๆแล้วล่ะค่ะน้องอ้อมยืนยัน
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะ เราจะเชิญเหล่าสาวงามทั้ง ห้า คนสุดท้ายขึ้นบนเวทีอีกหนึ่งรอบ เพื่อที่จะได้ประกาศกันว่าใครจะเป็นธิดาอาเซียนในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาอาเซียนทั้ง ห้า คนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
เชิญน้องๆเลยครับ The show must go on ครับ
อ่ะ
ในคราวนี้เราจะรู้กัน
ตอนนี้เรา